สวัสดีครับผมคือที่ปรึกษาการบริการของ Honda วันนี้ผมจะขออนุญาตมาแชร์เทคนิคการดูแลร,รักษารถยนต์เบื้องต้นเพื่อช่วยให้รถยนต์อยู่กับเราไปนนานๆในแบบ DIY ที่ใครๆก็ทำได้ครับเราจะใช้หลักทวนเข็มนาฬิกากันนะครับเริ่มกันที่กระปุกน้ำมันเบรกครับระดับน้ำมันเบรก ควรอยู่ระหว่างมินกับแม็กซ์ตรงนี้แนะนำให้ตรวจเช็คเดือนละครั้งหากพบการรั่วซึมหรือระดับน้ำมันพร่องผิดปกติให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพราะระบบเบรกเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยครับจุดที่2จะเป็นถังน้ำฉีดก,กระจกควรหมั่นเติมให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอด้วยน้ำสะอาดให้อยู่ในระดับไม่เกินแม็กซ์เพราะบางครั้งอาจมีเหตุฉุกเฉินที่ทำให้กระจกหน้ารถมัวบทบังทัศนวิสัยในการขับขี่ เรามาต่อกันที่จุดที่3นะครับนั่นก็คือระดับน้ํามันเครื่องครับโดยดูได้จากก้านวัดน้ํามันเครื่องซึ่งวิธีการตรวจสอบก็ทําได้ง่ายๆครับเพียงแค่เตรียมผ้าสะอาดมา1ผืนดึงก้านวัดขึ้นมาเช็ดคราบน้ํามันออกแล้วเสียบกลับเข้าไปใหม่จนสุดจากนั้นดึงออกมาอีกครั้งเพื่อดูว่าน้ํามันอยู่ในระดับใดซึ่งระดับที่ดีคืออยู่ระหว่างขีดบ,บนกับขีดล่างครับ จุดต่อไปคือแบตเตอรี่ครับในรถรุ่นปัจจุบันแบตเตอรี่ของ Honda เป็นแบบ a i n t e n a น c e f r ร e หรือกึ่งแห้งทำให้สะดวกสบายเพราะเราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำกลั่นนั่นเองครับการนำรถเข้าสู่บริการเราจะตรวจสอบสภาพรถของลูกค้ารวมถึงแบตเตอรี่และวัดประจ,จุไฟที่เหลือเพื่อช่วยลดโอกาสแบตเตอรี่หมดกลางทางครับผมขอเสริมอีกนิดน,นึงนะครับสำหรับรถรุ่นที่มีถังน้ำสำรองสารหล่อเย็นมันสังเกตระดับน้ำควรอยู่ระหว่างมินกับแม็กซ์และที่สำคัญ ห้ามเปิดฝาหากไม่จําเป็นโดยเฉพาะในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับโดยปกติทางศูนย์บริการจะดูแลสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกค้าตามรอบการเช็คระยะอยู่แล้วหากพบสิ่งผิดปกติแนะนําให้นํารถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมครับสุดท้ายนี้คือลมยางครับเพื่อความปลอดภัยสามารถดูระดับแรงดันที่เหมาะสมได้ที่สติ๊กเกอร์ตรงตัวรถด้านคนขับอย่าลืมเช็คแรงดันและเติมลมยางอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งด้วยนะครับ ฮอนด้เรารับประกันงานซ่อมนาน6เดือนหรือ1,000 10, 0กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งที่ถึงก่อนและรับประกันอะไร1ปีโดยไม่จำกัดระยะทางและเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์การรับประกันคุณภาพตัวรถอย่าลืมนํารถเข้าเช็คระยะทุกๆ6เดือนหรือ1,000 10, 0กิโลเมตรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการครับแล้วเจอก e ันอีก6เดือนนะครับ